โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Gym Championship กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นประจำวันกันนะครับผม วันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัดคลิปเกี่ยวกับโปเกมอนเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาอัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็รอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตัวเกมกันเลยเหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะมาตีบอสโลกเหมือนทุกวันนะครับ แต่ถ้าเพชรพอเราก็จะมาสุ่มกาชากันด้วยนะครับ ถ้าพอนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นมาถึงวันที่18แล้วนะครับ เราก็จะมาใช้เพชรซื้อตรงนี้กันเลยนะครับผม มันก็จะมีของให้รับมากมายเลยนะครับ ในแต่ละวัน นี่ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มีของดีให้รับ อุ้ย เมื่อกี้เห็นได้ของดี นี่ครับ ได้อันนี้มาตั้ง4อันเลย นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าโปเกมอนวันนี้จะเป็นตัวอะไร อย่างผมเข้าไม่ได้ โอเคนะครับ ผมเข้าได้ละ อ๋อ ต้องกดให้ตรงตัวด้วย กดไม่ตรงตัวเข้าไม่ได้ โอเคนะครับ เมกาซิดอน เป็นตัวที่ผมชอบมากเลย มันเป็นตัวที่ผมชอบมาก ผมก็จะมาให้ได้ครับ เป็นตัวเมนนะครับ นี่ครับ มาดูกันครับ บอล8ลูกจะพอหรือเปล่าครับ โอเคครับ บอลลูกแรกก็ไม่สำเร็จกันเลยนะครับผม โอ้ย เดินไปไหนเนี่ยผม โอ้ย ผมจะเดินไปไหนเนี่ย บังคับได้ห่วยแตกมากเลยครับผม ไม่ครับ อีกครั้งครับ ติดไหมครับ โอ้โห ไม่ติดเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่ติด โอเคนะครับ เมื่อกี้แม่ก็เรียกไปให้ล้างจานนะครับ โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เหลืออีกเพียงน้อยนิดนะครับ โอกาสที่จะได้ โอเคครับ ขึ้นชื่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยครับ แต่ผมงงมากเลยว่าทำไมมันต้องได้นิสัยเดิมเนี่ย คือมันได้นิสัยเดิมกับนิสัยที่ผมได้เลย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่นี่คือโคตรแย่เลยครับ มีนิสัยมากมายแต่ได้นิสัยเดิม นะเว้ย โอ้โห ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นิสัยเดิม สำหรับโฮโอผมก็จะ1ดาวม่วงนะครับ6ดาว ตรงนี้ก็รับได้กันทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น donate นะครับ มันก็จะเป็นการช่วยกิลนั่นแหละครับ แต่ตรงนี้มันก็จะเป็นของรางวัลแบบนี้ครับ ก็ดีมากๆเลยครับของรางวัล อันนี้ครับ ก็อย่าไปกดซื้อแบบนี้ครับ มันจะกลายเป็นใช้10ครั้ง ให้เรากดแค่9ครั้งพอครับ เพราะมัน9ครั้งครับ ในนี้มันจะเขียนว่าต้องใช้อีก400ครับ แต่ว่าใช้แค่9ครั้งมันก็ทำได้แล้วครับ ในนี้มันเป็นการสุ่ม10ครั้งนะครับ มันจะพยายามหลอกเรานะครับ ว่ามันใช้10แต่ที่จริงมันใช้9แต่มันแค่สุ่ม10นะครับ อย่าไปหลงเชื่อมันหรอกครับ ไม่งั้นเสียเพชรฟรีเลย โอเค เราก็จะมาตีบอสโลกกันนะฮะ เราก็จะมาตีเป็นทางด้านโฮโอกันนะฮะ มาฮะ เดี๋ยวผมจะ skip damage ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ damage นะครับ ก็เยอะกว่าเมื่อวานนะ แสดงว่ามีการพัฒนานะครับ แต่ก็ยังไม่เท่าของเก่านะครับที่4โอเคครับ ก็รับของกันเลยนะครับ ก็ได้ของเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของตรง part กันเลยนะฮะ โอเค ก็จะได้ไอที่อัปเกรดอุปกรณ์ ไอที่อัปเกรด item มานะฮะ เนี่ย มันก็จะได้เยอะนะฮะ ไอตรงเนี้ย พลังมันก็จะพุ่งกระฉูดเลยครับ เอาไปตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ โอเคนะครับ เซิร์ฟผมมันก็ได้ของอีกละ มีคนสุ่มได้เกียรติน่าด้วยครับ เห็นมีคนบอกว่าเกียรติน่าดีนะครับ มีคนแนะนำ เศรษฐิโตะมันรีทุกวันเลยเหรอครับเนี่ย ถ้างั้นมันก็ดีเลย มัน ทำไมรู้สึกว่าเพชรมันหายากกว่าปกตินี่ครับ ไม่ใช่แล้วมั้ง โอเคนะครับ ผสมกาชากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์นะครับ โอ้โห พูดไปตั้งเยอะนะครับ แต่ลืมเปิดไมค์ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้มันก็จะเป็นรางวัลเซิร์ฟนะครับ มันก็จะได้รางวัลประมาณนี้ครับ สำหรับของตรงนี้มันก็จะไปแลกอีกอันนึงเนี่ยครับ เข้ามาตรง store นะ แล้วทุกคนจะเห็นอันนี้ครับ เอาไม่ใช่ครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ Season Store ครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ มันให้ซื้อของอะไรพวกนี้ได้ ผมอยากได้เศษไอเมตามอนมากเลยครับ ผมจะเอามาทำโฮโอขึ้นหนึ่งดาวม่วง เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบโอโอพอๆกับลิสดอนเลยครับ แต่ผมชอบลิสดอนมากกว่าเพราะมันเท่มากครับ มันจะโดผมก็มีฝัดแล้วฮะ เนี่ย มันจะโดร่างฝัด แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าฮะ